ข้อต่อไปนะคะ ข้อ เจ็ดสิบ เขาบอกว่า ทันทีที่สับสวิตช์ S ที่เชื่อมกับลวดตัวนำ A จะเกิดอะไรขึ้นบนลวดตัวนำ B อ่ะก็จากภาพ เรามาดูช้อยกันก่อน เขาบอกว่าข้อหนึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ข้อสองลวด B ถูกดูดเข้าหาลวด A ข้อสามเกิดกระแสบนลวด B ในทิศทวนเข็มนาฬิกา ข้อสี่ไม่มีข้อใดถูก ไม่มีข้อใดถูกเนี่ย ไม่น่าจะใช่น้อง แล้วก็ไม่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 มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็ไม่น่าจะใช่อีก ทำไม มาดูกัน อันนี้เรื่องเรื่องอะไรก่อน อันดับแรกต้องนึกก่อน เรื่องไฟฟ้าแน่นอนเนี่ย แบตเตอรี่ อันนี้เป็นเรื่องไฟฟ้าเหนี่ยวนำ หรือว่ามีขดลวด อ่ะดูนี่นะ เขาบอกว่าสับสวิตช์ S ที่เชื่อมลวดตัวนำ A พอสับสวิตช์ลงใช่ป่ะ เกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใช่ป่ะ ยาวๆนี่คือขั้วบวก สั้นๆคือขั้วลบ พอสับสวิตช์ลงปุ๊บ กระแสมันก็ไหลถูกป่ะ ไหลจากบวกไปลบถูกป่ะ กระแสสมมติไหลอย่างนี้ อันนี้เนี่ยเขาตั้งเขาตั้งเขาตั้งวัตถุแบบ ไอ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 วงเนี้ยมันทิ่มเข้าหาหน้าน้องอะอย่างเงี้ย ตั้งอย่างเงี้ย แล้วน้องก็เอาตามองทางนี้ ก็คือน้องเอาตาน้องมองอย่างนี้ มองงี้ มองเข้าไปทางนี้ มา น้องก็จะเห็นกระแสเป็นไง กระแสไหลตามเข็มนาฬิกาถูกป่ะ อ่า ถ้ามองฝั่งนี้นะ ถ้าน้องฟังมองฝั่งนี้ น้องจะเห็นกระแสไหลไง ไหลทวนถูกป่ะ เพราะมันสลับด้านกัน ไหลตามเสร็จปุ๊บ น้องก็ต้องมานั่ง รู้แล้วว่า ถ้าเกิดว่ากระแสไหลวนในขดลวดแบบนี้เนี่ย มันมีหลักในการจำ ถ้าเกิดถ้าการเกิดกระแสไหลวนในขดลวด นี่พี่วาด คือวาดแบบมันเมื่อกี้นะ คือมันทิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะ ทิ่มเข้ามาหาหน้าน้อง โอเคนะ ถ้าเกิดกระแสเนี่ย น้องเห็นแล้วเนี่ย มันไหลแบบนี้ คือไหลตาม หรือว่าเอาตามองด้านนี้ มองเข้าไป ไหลตาม หรือว่าไหลตาม คือมัน มันอย่างนี้นะ มันไหลอย่างเงี้ย เหมือนน้องลูบมือพี่อย่างเงี้ย มันก็ไหลอย่างเงี้ย ไหลตาม ไหลตามเนี่ย จะเกิดขั้วแม่เหล็กเกิดขึ้น ถูกปะ ฝั่งนี้ ถ้าน้องเห็นฝั่งนี้ไหลตาม มันจะเกิดขั้วแม่เหล็กขั้วใต้ เขาเรียกว่าหลัก ตามใต้ ทวนเหนือ ก็คือน้องเห็นฝั่งนี้ เห็นแบบตาม ก็จะเป็นขั้วใต้ แต่ถ้าน้องมาดูเอาตาน้องเนี่ยมันทิ่มฝั่งนี้ น้องจะเห็นว่ามันหมุนทวนถูกปะมันกลับด้านกัน ลองไปดูนะ ลองเหมือนน้องมองนาฬิกาที่เข้าหาผนังน้องเห็น ว่าน้องหันหน้าเข้าหาผนัง เห็นนาฬิกาหมุนตาม น้องลองจินตนาการว่าน้องไปยืนหลังผนังอะน้องจะเห็นนาฬิกามันหมุนทวน ถูกปะ แต่ว่าตรงเนี้ยต้องเป็นขั้วเหนือ โอเคไหมโอเคนะ ตามใต้ทวนเหนือนะ น้องต้องรู้นะหลักนี้ เป็นหลักที่เมื่อเกิด I เกิดขึ้น จะทำให้เกิดขั้วแม่เหล็กเนี่ย มันจะเกิดแบบนี้ ตามใต้ทวนเหนือ แปลว่าอะไรจากภาพนี้ น้องมองเข้าฝั่งนี้น้องเห็นเป็นตามใช่ปะแปลว่าฝั่งนี้ต้องเป็น ขั้วใต้ มันเกิดมันเกิดแม่เหล็กมันเกิดขั้วแม่เหล็กขึ้นแล้วอ่ะมันต้องเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าถูกปะ บนบนลวดนี้แน่นอน น้องต้องรู้อีกหลักหนึ่งของอีกคนหนึ่งคือหลักเลนส์ หลักเลนส์ว่ายังไงหลักเลนส์ว่าอย่างนี้ เขาบอกว่า หลักเลนส์นะเมื่อมีเส้นแรงแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงกระทำที่ขดลวดจะเกิดไอเหนี่ยวนำในขดลวดและเกิดขั้วแม่เหล็กที่จะต้านการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กเดิม แปลว่าอะไร แปลว่า ตอนแรกอะ สวิตช์เปิดอยู่อะมันก็เฉยๆกันใช่ป่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอสวิตช์ปิดปุ๊บมีกระแสไหลปุ๊บมันเกิดขั้วแม่เหล็กขั้วใต้ขึ้นมาตรงนี้ จากตอนแรก B อ่ะมันมันไม่มีอะไรส่งมาเลยถูกป่ะพอมีขั้วใต้ปุ๊บมันก็เหมือนเอาน้องอ่ะมีอยู่ดีมีมีแรงขั้วใต้พุ่งเข้าหามัน B มันยอมไหมมันก็ไม่ยอมใช่ป่ะพูดพูดง่ายว่าหลักเลนส์เนี่ยมันเป็นหลักแห่งความ ความอะไรเดียวไม่เปลี่ยนแปลงน้องคือถ้ามันมีสิ่งเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันจะต้านการเปลี่ยนแปลงนั้นมันทำยังไงล่ะน้องจำไว้นะน้องหลักเลนส์คือหลักการต้านการเปลี่ยนแปลง พอมีอยู่ดีโผล่ขั้วขั้วใต้ขึ้นมาปุ๊บไอ้นี่มันก็ไม่ยอมน้องบอกอะไรเนี่ยใส่เอาอะไรมาให้ฉันมันไม่ชอบน้องมันบอกเอาขึ้นไปการที่จะเอาขั้วเหมือนกับอยู่ดีๆมีแรงขั้วใต้มามามาหามันมันไม่ชอบมันก็ต้องเอาขั้วใต้กลับไปบอกเอากลับไปทำไงน้องมันก็ต้อง เหมือนเสมือนว่าสร้างขั้วใต้ของมันขึ้นมาเพื่อให้มันผลักกันออกไปบอกว่าเธอจะเอาเอาแรงนี้ไม่ใช่ทำไมฉันไม่ต้องการฉันอยู่ฉันอยู่ของฉันดีแล้ว แต่การที่มันทำอย่างเงี้ยน้อง การที่มันทำอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดอะไรขึ้นพอเกิดขั้วแม่เหล็กปุ๊บมันก็เกิดการเหนี่ยวนำให้เกิด เกิดไอเหนี่ยวนำ ถูกปะ เนี่ยตามหลักนี้บอกว่าเมื่อมีเส้นแรงแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงกระทำที่ขดลวดจะเกิดไอเหนี่ยวนำในขดลวดก็เหมือนกันก็เหมือนกับว่ามีเส้นแรงแม่เหล็ก S เนี่ย มาทำกับมันมันก็เลยต้องเกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดไอในขดลวดนี้ ถูกปะแล้วตามหลักที่พี่บอกเมื่อกี้ตามใต้ทวนเหนือตามใต้ทวนเหนือ น้องเอาตาน้อง มองอย่างนี้ อันนี้เป็นขั้วใต้ใช่ปะแปลว่าน้องเนี่ยจะต้องเห็นกระแสเนี่ยไหลตาม คือน้องมองจากฝั่งนี้มองจากฝั่งนี้เข้าไป น้องต้องเห็นกระแสไหลตาม แต่ถ้าน้องกลับด้านน้องเอาตาน้องมามาจิ้มฝั่งนี้ น้องต้องเห็นกระแสไหล ไหลทวนถูกปะ เพราะว่าน้องนี่นี่ทิศใต้อันนี้ก็เหมือนอันนี้เป็นทิศเหนือถูกปะมีสองขั้วถ้าทิศเหนือน้องต้องเห็นกระแสไหลทวน ก็คือกระแสต้องไหลทวนแบบนี้ โอเคนะโอเคไหม น้องตอบอะไรน้องก็ตอบข้อสามเลยเกิดกระแสบนลวด B ในทิศทวนเข็มนาฬิกาถูกปะ ตามหลักที่พี่บอกอันนี้น้องรู้ก่อนว่านี่มันเรื่องไอเหนี่ยวนำพอปิดสวิตช์ปุ๊บ กระแสวิ่งวิ่งตามเข็มนาฬิกาเพราะว่านี่เป็นขั้วบวกวิ่งไปหาขั้วลบ แปลว่าอะไรเห็นท่านี้เป็นตามก็คือ ฝั่งนี้ต้องเกิดเป็นขั้วใต้ขึ้นมาพอเกิดขั้วใต้ปุ๊บตามหลักเลนส์น้องมันไม่ยอมมันไม่ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มันก็เสมือนว่า มีขั้วขั้วใต้มายันมันไว้ พอมีขั้วใต้มายันไว้ปุ๊บ อ้าว ก็เหมือนกับฝั่งนี้ก็กลายเป็นขั้วเหนือน้อง พอมีแม่เหล็กผ่านในขดลวดปุ๊บ ก็เหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้า เหนือถ้ามองฝั่งนี้มันก็จะไหลทวนตามหลักตามใต้ทวนเหนือที่พี่บอกไป อ่า โอเคนะคะ